เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
เรื่องของความเชื่อนั้น มีทั้งเชื่อผิดและเชื่อถูก เป็นธรรมดาของปุถุชน ที่ไม่ได้มีความรู้แจ้งเห็นจริง ความสำคัญของความเชื่อจึงอยู่ที่ว่า เป็นเหตุให้ทำคุณหรือทำโทษ ถ้าเป็นคุณไม่เป็นโทษ ก็อนุโลมให้เป็นความถูกต้องได้ แต่ถ้าเป็นโทษไม่เป็นคุณ ก็เป็นความไม่ถูกต้อง อย่างน้อยก็เป็นความไม่ถูกต้องในการปฏิบัติ เรื่องของคุณและโทษจึงสำคัญอย่างยิ่ง การทำสิ่งที่เป็นคุณเป็นความถูกต้องเสมอ การทำสิ่งที่เป็นโทษเป็นความไม่ถูกต้องเสมอ ดังนั้นจึงควรพยายามทำสิ่งที่เป็นคุณ ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ สิ่งที่เป็นคุณคือสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่ไม่ดีเป็นบาป การไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ ทำแต่สิ่งที่เป็นคุณ ก็จัดเข้าในสองข้อของพระโอวาทปาติโมกข์ คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม ส่วนข้อที่สาม คือการทำจิตให้ผ่องแผ้ว ผู้ใดสามารถทำสองข้อข้างต้นให้สมบูรณ์ได้จริง การทำข้อที่สามก็จักตามมาได้โดยง่าย ไม่ทำชั่วทำแต่ดี ใจก็จะพ้นจาก อำนาจความมืดมัวของความชั่วความไม่ดี มีแต่ความสว่างแจ่มใสจากอำนาจของความดี อันการไม่ทำชั่ว ทำแต่ดีนั้น มีความหมายที่เข้าใจได้ชัดเจน แต่การทำจิตให้ผ่องใส หรือให้ผ่องแผ้วนั้น บางทีก็ยากจะเข้าใจ ว่าทำอย่างไรจึงจะทำใจให้ผ่องใสได้ จึงควรทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ถูกต้องชัดเจนพอสมควร อันการไม่ทำบาปทำแต่บุญนั้น เป็นเหตุให้ใจเบิกบานสบาย แต่ลักษณะของใจที่ผ่องแผ้วนั้น เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่สูงยิ่งกว่านั้น ลักษณะเช่นนั้น เป็นลักษณะที่ต้องเกิดจากความไม่เกี่ยวข้องทั้งที่ดีและที่ชั่ว คือเมื่อรู้ว่าสิ่งใดไม่ดีก็ไม่ทำ รู้ว่าสิ่งใดดีก็ทำ ไม่เดือดร้อนดิ้นรนที่จะทำความดี ไม่ได้ทำก็เร่าร้อนกระวนกระวาย เช่นรู้ว่าการทำบุญเป็นความดี อยากจะทำบุญให้มากๆ ทำไม่ได้ เพราะยากจนบ้าง ก็เร่าร้อนเสียใจ ความดิ้นรนเร่าร้อนจะทำความดีเช่นนี้ ไม่ใช่ความถูกต้อง ไม่ใช่เหตุแห่งความผ่องแผ้วของใจ แต่เป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง เพราะอันความดิ้นรนเร่าร้อน ไม่ว่าเพื่อจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ตาม ล้วนเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมองทั้งสิ้น อาการของจิตที่ดิ้นรนเร่าร้อนนั่นก็แสดงชัดอยู่แล้วว่า เป็นความไม่ผ่องใสไม่ผ่องแผ้ว ดังนั้นเพื่อให้จิตผ่องแผ้วจึงต้องไม่ดิ้นรนทั้งเพื่อจะทำความดีที่จะหลีกเลี่ยงความชั่ว ต้องทำใจให้รู้อยู่ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว แล้วก็ทำหรือไม่ทำไปตามโอกาสที่เหมาะสม ไม่ตื่นเต้นไม่เร่าร้อนที่ท่านกล่าวว่าต้องละชั่วทำดีทั้งสองประการ จึงจะพ้นทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ซึ่งท่านกล่าวว่าต้องละชั่วละดีทั้งสองประการจึงจะพ้นทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ไม่ทำชั่วและทำดี ไปตามอย่างอัตโนมัติอย่างมีความรู้ตัวเสมอไม่ใช่ให้เป็นเพียงบังเอิญทำดีบังเอิญไม่ได้ทำชั่วแต่ก็ไม่ให้เป็นการถึงกับดิ้นรนขนขวายที่แข่งทำความดีทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำโดยมีอุปสรรคต่างๆก็ต้องไม่เดือดร้อนวุ่นวายทำใจให้ดีไว้นั่นแหละเป็นความสำคัญที่สุดของการไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม และทำใจให้ผ่องใสแล